ธาตุเจดีย์พระศรีสุพรรณที่เชียงใหม่พังถล่มลงมาค่ะก่อนหน้านี้สามวันก่อนนะคุณผู้ชมเราเพิ่งจะเล่าให้ฟังไปนะคะว่า เจดีย์ที่ว่านี้เนี่ยเกิดรอยร้าวมา สองถึงสาม วันละนะคะแล้วปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมันก็เริ่มมีความน่าเป็นห่วงถึงขั้นที่ว่าต้องสั่งให้โรงเรียนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือเทศบาลวัดศรีสุพรรณเนี่ยนะคะหยุดเรียนก่อนสองวันแล้วท้ายที่สุดนะคุณผู้ชมหลังจากที่ปิดพื้นที่ห้ามเข้าแล้วห้าโมงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะสองชั่วโมงที่ผ่านมาสภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะตอนแรกนะคะคุณผู้ชม ประมาณช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยส่วนกลางของเจดีย์เนี่ยนะคะพังถล่มลงมาก่อนจากนั้นแป๊บเดียวเองค่ะไม่ถึงสามนาทีนะคะส่วนปลายของยอดพังลงมาทั้งองค์ นี่นะคะ คนตกใจกันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วบางคนถึงกับน้ำตาร่วงนะคะเพราะว่าเขาศรัทธาค่ะพอเห็นอย่างนี้แล้วใจสลายนะคุณผู้ชม นั่งลงกับพื้นก้มกราบ ตอนนี้นะคะทางพระครูพิทักษ์สิทธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณปิดพื้นที่เอาไว้แล้วนะคะ ห้ามใครเข้าข้างในเป็นเด็ดขาด ซึ่งข้างในเนี่ยปรากฏว่าพอไปตรวจสอบดูมันมีแต่ความชื้นค่ะ ชื้นจากไหนล่ะก็ฝนที่ตกลงมาหลายวันนี่แหละคุณผู้ชมตกลงมาซ้ำๆๆๆๆนะคะไม่มีโอกาสให้มันแห้งเลยนะคะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เจดีย์พังทลายลงมาเพราะว่ามีสิ่งของมีค่าในองค์พระเจดีย์ซึ่งองค์พระเจดีย์นี้นะคะมีอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยยี่สิบสองปีแล้วนะคะวัดศรีสุพรรณสร้างเมื่อปี สองพันสี่สิบสาม ค่ะคุณผู้ชมในสมัยของพญาแก้วราชวงศ์มังรายซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่เราบอกไปนะว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกจำกันได้ไหมคะเมื่อสี่วันห้าวันที่ผ่านมานี่เองประตูช้างเผือกประตูเมืองโบราณทางทิศเหนือในตัวเมืองเชียงกะเชียงใหม่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมพังถล่มลงมา
ครับ
ตอนนั้นเป็นแนวยาวเกือบสิบเมตรอย่างที่เห็นในภาพเหตุผลเดียวกันเลยค่ะเพราะว่าฝนตกหนักแล้วน้ำมันก็ซึมเข้าไปข้างในจนดินอ่อนตัวแล้วก็เกิดพังถล่มตอนนี้ก็ปิดพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะแต่งบยังไม่มีค่ะ
ครับ
ยังยังซ่อมไม่ได้นะถ้างบมาเมื่อไหร่ทางส่วนราชการที่เขาเกี่ยวข้องเขาบอกเดี๋ยวจะรีบซ่อมแซมแล้วก็ต้องรีบตรวจสอบใน โบราณสถานต่างๆที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะ